สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ห้องหุ่นครับ ช่วงนี้อาจหายหน้าหายตาไปสักนิดนึงนะฮะ แต่ก็กลับมาแล้วครับ แต่กลับมาตามกำลังการซื้อในกระเป๋านั่นเองนะฮะ สำหรับ EP นี้ครับ อย่างที่เห็นฮะ พอดึงกล่องด้านในออกจากกล่องน้ำตาล เราก็เจอชื่อ jacksdo ใหญ่ๆเด่นออกมาแบบนี้เลยครับ ตัวโมเดลงานปั้นของเขาจะเป็นยังไง เรามาดูกันนะฮะ สิ่งหนึ่งที่รู้สึกดีเลยครับ พอเปิดมาก็เจอแบบนี้ครับ ใบต่อครับ เขาให้เรามาแบบนี้เลยฮะจริงๆแล้วใบต่อนี้ทั้งคุณภาพ เนื้อกระดาษ การพิมพ์ แล้วก็การใส่รูปภาพ แล้วก็ลำดับของการต่อดูโอเคมากเลยนะฮะ สมกับเป็น jacksdo แบบนี้เลยฮะ อย่างที่เขียนไว้ใน thumbnail ครับว่าเราได้ยินชื่อนี้มานานแล้ว เพราะว่าค่ายนี้มีชื่อเสียงมากครับ แล้วก็มีผลงานต่างๆมากมายฮะ ให้เราได้ผ่านตาแล้วก็นึกออกได้มาตลอด สำหรับงานชุดนี้ของ jacksdo ครับ ตามแอนิเมชันที่เราเปิดดูตอนแรกเลยฮะ เป็นภาคตอนที่ luffy ปะทะไคโดครั้งแรกนะครับ ถือว่าเป็นซีนที่ติดตราตรึงใจประจำวาโนะคุนิเลยก็ได้นะครับ จริงๆแล้วโมเดลที่เอาซีนประทับใจของการ์ตูนหลายๆเรื่องมาถ่ายทอดเป็น ตัวของงานปั้นเนี่ยมีมากมายครับ ซึ่ง เราก็สามารถที่จะนั่งดูมันแล้วก็อมยิ้มกับมันไปได้เรื่อยๆนะฮะ กลับมาเข้าเรื่องโมเดลของเราดีกว่าครับ สำหรับโมเดลชุดนี้ผมซื้อแบบ VIP มานะครับ มันก็เลยได้เป็นเกียร์ 4 มาฮะ มาดูที่ตัวหัวของนี่ฮะ หัวมังกรไคโดครับ ซึ่งพอมาดูใกล้ๆหัวมันดูตลกมากเลยนะครับ เหมือนมังงะเด๊ะเลยครับ ถึงแม้ว่าหน้ามังกรมันจะไม่เท่นะครับ แต่รู้สึกว่าเขาถ่ายทอดตัวของมังงะออกมาได้อย่างเป็นอย่างดีครับ ส่วนนี่ฮะเป็นโลลำตัวของมังกรนะครับ เราจะเห็นว่าเกล็ดเนี่ยเขาทำออกมาค่อนข้างที่จะมีความละเอียดอ่อนนะครับ การลงสีที่เท่ากันในแต่ละเกล็ดนะครับ ถ้าเรามาเปรียบเทียบกับตัวของงาน luffy ใน EP ก่อนๆนั้นน่ะ อาจจะมีความเนียนเรียบของสีไม่เท่ากันนะฮะ แต่อันนั้นมันก็มีเสน่ห์ของมันครับ แต่ส่วน ชุดนี้ของ jacksdo เนี่ยมันก็มีรายละเอียดนี่ครับผมชอบมากนะ โดยเฉพาะของตัวท้องมังกรครับ มันรู้สึกว่ามีคลื่นมี texture ของท้องมังกรครับ ที่ดูโอเคมากเลยนะฮะ แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องชมเลยจริงๆก็คือเรื่องของการไล่สเกลเกล็ดมังกรจากใหญ่ไปเล็กครับแล้วก็รวมถึงเรื่องของการลงสีที่เกล็ดแต่ละเกล็ดนั่นนะมีการลงสีน้ำหนักที่ค่อนข้างที่จะเท่าเท่ากันนะฮะแล้วก็มีการไล่ shading อย่างสวยงามนะครับ การประกอบของตัว ลำตัวเนี่ยค่อนข้างใช้แรงนิดนึงฮะแต่เมื่อมันเข้าที่แล้วมันค่อนข้างที่จะแน่นครับตัวต่อมาเป็นตัวเขาของมังกรไคโดครับตัวนี้เนี่ยเวลาเขาให้สีเนี่ยเขาให้สีเป็นแบบอมทองนิดๆนะครับส่วน texture ของตัวเขาเนี่ยไม่มีปัญหาฮะดูดีครับแต่ว่าถ้าเราดูจาก EP ก่อนๆแล้วเนี่ย ตัวเขามังกรของ EP ก่อนนะจะมีความเป็นอมเป็นสีน้ำตาลซะเป็นหลักนะครับดูเหมือนไม้ฮะแต่ว่าอันเนี้ยมันมีความ luxury โผล่มาเป็นเกล็ดทองๆนิดนึงเป็นมังกรไฮโซเลยละฮะ ส่วนเรื่องของ shape ผมแอบชอบของโคล่าสตูดิโอนะฮะพอดูแล้วมันค่อนข้างที่จะดูเรียวครับแต่ส่วนของ jacksdo เนี่ยมันดู shape ยังไม่ได้สวยมากนะฮะตำแหน่งความโค้งของเขาด้านบนมันแอบดูติดๆกันไปนิดนึงนะฮะ ตัวหนวดของมังกรไคโดก็ค่อนข้างที่จะดูใหญ่นะครับดูไม่ได้เรียวดู แล้วตัวของโคล่าสตูดิโอนะทำค่อนข้างออกมาดูสวยงามกว่านิดนึงในตัวมังกรครับ ต่อมาเป็น part ของพวกเอฟเฟกต์ต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นพวกควันหรือตึกรามบ้านช่องก็ถือว่าทำได้ตามมาตรฐานครับอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากจนเกินไปแต่ว่าก็ทำออกมาในแบบที่มีตำแหน่งที่วางให้เราได้อมยิ้มเช่นแบบนี้ฮะ เป็นควันที่กระอักออกมาจากปากของมังกรไคโดตอนที่โดน Elephant Gun ของ luffy ปะทะเข้าไปที่บนหัวนะฮะจุดหนึ่งที่ผมแอบเสียดายครับเพราะว่าตึกรามบ้านช่องปราสาทแบบวาโนคุนิเนี่ยเขาทำมาในแบบที่ดีไซน์เหมือนกันจนเกินไปนะฮะเปลี่ยนสีแค่ตัวของหลังคาเท่านั้นเอง เพราะนั้นมันก็เลยทำให้ไดโอชุดนี้ดูไม่หลากหลายถ้าเราจะเปรียบเทียบกันแบบของนี่ฮะของจิเมสตูดิโอที่ทำของโดฟามิงโกมาเนี่ยอาคารเขาก็จะมีรูปทรงรูปร่างที่แตกต่างกันออกไปนะฮะทำให้ดูมีมิติมากขึ้นแต่อันนี้ฮะส่วนที่แตกต่างก็จะมีนี่ฮะซุ้มประตูทางเข้า การลงสีถือว่าโอเคนะครับแล้วก็ texture ถ้าเรามองดูใกล้ๆเนี่ยมันก็มี texture ของตัวไม้ต่างๆอยู่นิดนึงนะฮะแต่เสียดายครับที่ตัวอาคารตัวปราสาทของวาโนะเนี่ยน่าจะมี ความแตกต่าง กันนิดนึงนะฮะมันทำให้ดูไม่น่าเบื่อครับ อย่างที่ได้แจ้งข้างต้นครับว่าผมซื้อในแบบ VIP มาตรงนี้ก็แอบจะเสียดายนิดนึงนะครับเพราะว่าเวลาเราซื้อ VIP มาถ้าเป็นค่ายอื่นเนี่ยเขาก็จะให้คุณใน2แบบเลยครับทั้งเป็นแบบ luffy ร่างปกติแล้วก็เป็นแบบเกียร์4นะฮะแต่ว่าอันนี้ครับ jacksdo แบบ VIP นะฮะซื้อมาคุณจะได้ร่างเดียวครับต่อให้เป็น VIP หรืออะไรเนี่ยคุณก็จะได้ร่างแบบเกียร์4มานะครับสำหรับมาตรฐานในการทำตัวของ figure ตัวของ luffy เนี่ย ก็ถือว่าได้คุณภาพที่ค่อนข้างที่จะดูโอเคนะฮะ ตัวหมัดของ luffy การให้สี โทนสีแดงมันวาวเข้าไปมันก็ได้มาตรฐานในแบบ luffy เกียร์4ที่เราเห็น ได้ในหลายๆค่ายนะฮะ อันนี้ฮะต้องชมครับในส่วนของตัว body หรือตัวของ luffy ตอนที่แปลงมาเป็นเกียร์4นะฮะ ถ้าเรามองดูใกล้ๆนะครับ ส่วนที่เป็นเนื้อ หนังตัวนี้ฮะเขาก็จะมี texture ของมันฮะ ในส่วนที่เป็นรอยแผลเป็นของ luffy ก็จะมี texture อีกแบบหนึ่งนะครับ พอในส่วนของที่เป็นลายต่างๆ แล้วก็ ตัวที่เป็นกายาเหล็กสีแดงแบบนี้ฮะ มันก็มี texture ที่มันเลื่อมโผล่ขึ้นมานะฮะทำให้เป็นการตัดกันของ texture ที่ดูสวยงามมากเลยครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็น part ต่างๆฮะ เรามาดูที่หัวของ luffy มั่งดีกว่า ตรงนี้ก็ถ้าเขาทำสีไฮไลท์ตัวของเนื้อนะครับ การไล่ skin tone color ที่เด่นชัดกว่านี้ หรือมีสีที่มาตัด contrast มากขึ้นกว่านี้ ผมว่าตัวนี้จะดูสวยกว่านี้นะฮะ แต่ว่าหน้า luffy ก็บ่งบอกอารมณ์ของแบบเกียร์สีได้เป็นอย่างดีฮะ ดูแล้ว สนุกตลกดีฮะ แล้วก็มาถึงองค์ประกอบเล็กๆน้อยๆที่ขาดไม่ได้ครับ นี่ฮะ ดาบของ luffy นั่นเองครับ นิไดคินเทสึนะฮะ ซึ่งอันนี้ผมตั้งหน้าตั้งตารอค่ายอะไรก็แล้วแต่ฮะ ที่ทำ luffy ออกมาปุ๊บแล้วก็โชว์ดาบขึ้นมาหน่อยฮะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วโมเดลหลายๆตัวที่ทำ luffy ในภาควาโนคุนิเนี่ย ก็เอาดาบนิไดคินเทสึเนี่ยแค่ คาดเอวไว้เฉยๆนะฮะ มันก็เลยทำให้ดาบแอบไม่ค่อยเท่ฮะ เป็นส่วนประกอบเล็กๆน้อยๆที่จะต้องมีเท่านั้นเองครับผม สุดท้ายฮะก็คือการใส่เอฟเฟกต์ควันครับ อันนี้ผมบอกได้เลยว่าเป็นการทำสีที่ค่อนข้างดูสวยนะครับ มีสีชมพูบางๆ แล้วก็สีม่วงบางๆ มาอมเข้าไปเรื่อยๆนะฮะ มันก็เลยทำให้ดูแล้วมันมีความตัดกันของ smoke ด้านล่าง แล้วก็ตัวที่เป็น smoke ด้านบนนะครับ แล้วก็แน่นอนครับเขาให้ certificate แผ่นเหล็กมาด้วยนะครับ เสร็จสมบูรณ์ครับ luffy ปะทะไคโด ของ jacksdo นะครับผม โดยรวมๆครับ ตอนแรกอะผมไม่ได้คิดว่า โมเดลชุดนี้มันจะสวยงามมากขนาดไหนฮะ เพราะว่าผมน่ะคิดว่าการเอาซีนต่างๆมาปั้นเนี่ยอาจจะถ่ายทอดได้โดยไม่ครบ แล้วก็เรื่องของมุมของ luffy ด้วยฮะ ที่มันเป็นการกดหน้าลงมาเนี่ยมันทำให้มุมมองในการมองโมเดล อาจจะมองเห็นหน้า luffy ไม่ชัดนะฮะ มันก็เป็นอคติตั้งต้นตอนก่อนที่จะซื้อมานะครับ พอซื้อมาแล้วพอมาประกอบแล้ว มันก็ค่อนข้างที่จะดูสวยงามครับ ตัวมังกรไคโดนะผมชอบมากเลยนะฮะ โดยเฉพาะหน้าตาของมัน ดูตาของมันข้างใน แล้วก็ได้อารมณ์อย่างมากฮะ พอโดนหมัด luffy กระแทกเข้าไปบนหัวถึงกับกระอักควันร้อนในปากของตัวเองออกมาเลยนะฮะ การวาง position ของโมเดลชุดนี้ก็ถือว่า ไม่ได้แย่อย่างที่ผมคิดนะฮะ พอทำออกมาเสร็จแล้วก็มันก็มีความสวยงามในแบบของมันอยู่ครับ แล้วก็มันทำให้ รู้สึกว่าพอเราดูแล้วเราก็คิดถึงฉากนี้ของ luffy ในภาควาโนะคุนิได้เป็นอย่างดีเลยฮะ จนกว่าจะเจอคราวหน้า สวัสดีครับ